อืมลูกข่อยหิว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> อื้อแต่หนาว
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สามหนุ่มเลยสบายดี
โดย
สามผัวกลับมาอีกโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
แม่กูเสน่ห์แฮง
ตามผัวมาขบหนาเพียงตา
อยากให้แบบอยู่กันแบบม่วนๆเนาะแม่เนาะ
เฒ่า เฒ่าหลายใจบ่เลยใดๆหรือว่าเฒ่าจริงใจ
บ่ใจเดียวเลย
หักสามผัว
อืม
หักสามผัว
อืม
ร่างก็ทำได้บ่ หึ
ได้
โอ้
หนาว
ยังแพงคือเก่าไปเลยนะ
แองคือเก่า
เออแพงก็หอมแก้มมาแล้ว
อ๋อ
หอมตอนเรายังบ่เห็น น่ะ ก็จะไปเรียกหมูอ้วน
หอมให้อาเบิ่งหน่อยแม่
ปาด เฮ้ยผัว โอ้
โอ้ย จะดักยัก
เอฟ ซีว่าแม่คอยคัน ยอมหับพี่น้องเอ้ยความคันของแม่คอยหนึ่งนะเออความคันของแม่คอยนะ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง เอาตามออกไปว่างไว้อยู่อันล่างเบียร์ผู้ลูกเออว่างหาก่อนว่าจะกิน
เรื่องคันเรื่องเรื่องมวยผู้เปียก
แม่ลุงยำมาก่อนเด้อ
โดย
มานั่งอ้อมตั้งนี่แม่
โดยการอะไร
เออ
ป่วยสมัยนี้จะกระไดป่วยหนา
อืมไว้หนาเข้ามา
ทางควมข่อยเอา
อืม เออเฮียงเมียโลด อืมพวกกบพวกข้าวจึงได้กับบักโนมาก่อนแม่
แม่น
แม่บอกน้องจีโน่ลูกผู้น้องผู้อาบน้ำมาใหม่ๆหล่อเด้อ
หน้าตาดีเนาะ
อืมขาวจุนพูนอยู่
ขาวจิมพูน วัดทาแป้งเศร้าโล
อืม
มันเล่นน้ำนี่
ไปตาหอมแก้มบ่
ตาหอมแก้ม
อย่าสิว่าแม่มี เอฟ ซี จองมาอยู่เด้อ
<laughs> บ่
โอ้ยโทรหามันกูมื้อ
อืม
โอ้อีที่จองเลย ขอบ
โอ้จะจำได้
ฝากซัพพอร์ตน้องจีโน่หน่อยเด้อ
ขอบใจเด้อ เออ ข้าผู้ได้จองน้องโตโน่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
อย่าลืมจองน้องดำหลังนำเด้อ
คุณแม่ว่าพิษแต่ก็พิษไปเด้อพี่น้อง
ขอโทษค่ะที่ล่วงเกินมาแม่
ขอโทษขอเออขอโทษขออภัยเด้อแต่ว่าว่าให้ผู้ที่จองเสียใจก็บ่ได้เอาอีหลีดอกพี่น้อง
อืม
ก่อนอีกซื่อ
เออ
<coughs> คุณป้าใจดีทางกรุงเทพ ว่าแต่น้องหลังอยากกินขนมคุณป้าก็จัดมาให้
โดยตีแต่บ่เอ่ย
น้องหลังกับแม่สอนห้าร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆซองโตบ่ได้ กูสิกินเอง
มาดู
หนี
ไป
หนีโลด น้องทิวห้าร้อยน้องจีโน่ห้าร้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้า
ขอบคุณหลายๆ
ไปเลือกเอาลูก ลูก
บ่จังได๋สิเอาลูกหลาน
สู้จะกินลายเด้อขนมมาเด้อ มาม่านะสู้ผู้มากินนะมาม่านะไปแม่ลูก ห้าร้อยครับผัว
โดยค่ะ
อีแม่หูอยู่ว่าผัวหมากยางอีแม่จับมาโลด มากองไว้อยู่ตานโต๊ะเฮานี่เด้อแม่ คนละห้าร้อยโน่กับอ้วนนะ
ต้องหาต้อง
อืม คุณป้าครับบักหรั่งมันอยากกินแต่ขนมอันนี้มันกินแต่ขนมอันนี้ ไดโนเสาร์น่ะก็แซ่บอยู่แม่เอ้ย
โดย เดี๋ยวสิเอายังไงจะเรียบร้อยบ่
มีร้อยหนึ่งได้เลยสี่ร้อย
เอาน้ำพี่ลังเอาน้ำพี่ที่ตู้พี่ เอาไปกองก่อน
โอ้ยขนมแฮมเนเด้อ ไม่ห่อหนึ่งมาเป็นสองร้อยมีเลย สองร้อยเนาะ
ขนมเวียดทำบ่ได้ค่อยเอามาขายเลยมีแต่นี่แหละของเด็กน้อยนี่
เอาอยู่บ่
ตัวโน่น่ะสองร้อยแล้ว
โอ้
เออมันจะเรียนหู
อ้วนมึงอย่ากินพี่ลึกเลยเด้อ กูข้านคอมึงตายได้อ้วน
เจออะไรนะ เบิกเอา เรียบร้อย
พี่ดาบักอ้วนมันกินโพดกินโพดเลยเด้อพี่ดา มื้อนั้นป้าดาก็ให้มาเท่าใด
ได้เลยมาไล่ให้
สามร้อย
เดี๋ยวมัน
ก็เบิดเรียบร้อย ปานนั้นเราอยากเก็บเงินไว้ซื้อ iPhone โอ้ย
เจ้าหาเจ้าหา
เอามากอกกูนี่ไปกิน
หาชีพเลยแม่
จะได้บ่เสีย
หนึ่งร้อยนะสองร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ
เออ อืม
ร้อยห้าสิบใส่
สี่สิบ
สี่สิบร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยสิบบาท สองร้อยสิบบาทใส่สิบห้า
เศร้าหา
สองร้อยเก้าห้า
สองร้อยสองหายังสองร้อยสองหาเนาะ
แม่นแม่
เอาอย่างอีกอะไร
เหลืออีกสองร้อยเจ็ดสิบห้า
สนใจอยู่
เงินสองร้อยเจ็ดสิบห้าแม่
อันนั้นโลดแม่
นี่บ่
ฟองละเศร้าหาฟองละเศร้าหา
มาเลือกเอาได้คุณบอกเจ้าอยากก็ได้ก็เลือกเอา
ยิ้มเป้ยโลดระวังกะเลือกแล้วมากราบขอบคุณคุณป้างามๆลูกหลา พี่คนออกมาพี่มาโต๊ะพี่
ไปผมมีบ่
จะไป
ขวดนอกขวดนี่คือบ่มีสบายนี่นะ
ยังไง
มีมันก็อาจสิบ่เย็นเด้อแม่
มีมี
บางทีก็สิบ่ได้แช่หั้นเดะ
<coughs>
อืม อีแม่ก็ใส่น่ะตักไผตักมันมาแล้ววางไว้ซะก่อนจะเอาแล้วจะเอาไปใส่ตัก ขอบคุณมากนะครับคุณป้าขอบคุณครับ
โคบเลยเฉพาะนะ
จาก
มอสารมาปูงาม
อืมเอาสารมาลูกมามันจังลงต่ำเนี่ยมันจังเห็นเบิดนี่ ตอนแรกพ่อคิดว่ามันใหญ่ น้องทิวเป็นลูกบ่าวบอยเหรอ
ไอ้หลังหาร้อยบ่ ไอ้หลังไอ้แม่หาร้อยบ่
เออ
เจ้าเพิ่นว่านี่นะ
น้องทิวน่ะเป็นลูกเลี้ยงครับ ลูกรักของผมเอง ผม ผมไปเก็บมันมาเลี้ยง พี่ลูกมาปูพี่ เอาย่อโต๊ะนี่ออก ย่อโต๊ะดำนี่ออกก่อน เออ แบบนั้นแหละลูก เออ เอาลงไปลูก เอาลง ของไผของมัน เอาไปกองก่อนอยู่คนละแจเนี่ยเด้อ
ประมาณร้อยห้าสิบบาทนี่
ภาพของมัน
อุ้ยน้ำหมักผ้าเป็นตาแซ่บซิโซ สู้ได้กินสู้กับบ่สงสารกูได้บ่ หึ แบบไปในเมืองแล้วกูซื้อเลี้ยงสู้นี่
ออกมานอกเมืองก็จะเลี้ยงต่อ
มีแต่กูสิค้านคอมึงตายหั้นแหล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบแม่
จอนนี่แม่
น้ำเลยห่อเศร้าซ่องเศร้าบาท สีเขียวนั่นจะมีไหนแม่ เดียวบอก
เอาดิ เป็นนี่นะ เป็นอะไรแหละ
สองเก้าศูนย์
อีแม่เอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าเลย
มันเหลือร้อยเศร้าเด้เมียนบ่ละ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเศร้าบาทเอานี่นั่นหนึ่งจบ
เหลือซาบาทแม่
เอาตะเวนมาเออ
บอกแม่เอาน้ำแตงโมสองถุง โอ้ยไก่มึงขี่แล้วมึงดูนี่
พวกมึงบอก
สองแม่
น้องแม่จบ
จบแม่เอามาแม่ มาไล่ของหมักสองโตนี่
อันนั้นหัวไงวะ
เอามาสองแพ็คลูกแล้วเมื่อให้น้องน้ำเออ
เดี๋ยวเลยโน่เลยเลยสองร้อยเนาะ เดี๋ยว เอออันนี้ก็เจ็ดสิบห้าเลยมันบอก เจ็ดสิบห้า
หาทงร้อย
ใส่ใส่สามสิบ
สามสิบ
สองสี่หก
เป็นร้อยห้าบาท
อืม
ร้อยห้าบาทใส่อีกสิบห้า
น้ำมาขายขนมไหมไว้ มาขายขนมให้คุณยายไว้ โอ้คุณยายคุณยายกับบทใจดีซื้ออันนมให้น้องก้อนเนี่ยบ่เนาะเนาะ คุณยายใจดีบ่ซื้อนมให้น้องก้อนเนี่ยบ่จักแก๊ส
น้องโก้น้องน้ำก็กินขนมคือกันเด้อน้องเทนนะยายเอ้ย
เอา
กินหมดอายุ
คุณป้า
มีแต่เส้นไว้แล้วยามแมลงมาหนูก็ไปจ่าย
อืม
จ่าย
หมายถึงอยู่ไทย
เบิ่ง
เดี๋ยวไหลเบิ่งอีกก่อน
ตัวโน่นเหลืออีกหกสิบเมื่อกี้เหลืออยู่แปดเอาสี่ห่อ
แม่ลูกดีใจนำเด้อที่คุณป้าเพิ่นยังเมตตาอยู่
โดย เนาะก็ยังสงสารแม่ก็
ขอบคุณ
ถึง
ดีใจ
หลายๆเด้อคุณป้า
แม่นถึงแม่นบักหลังมันสิเป็นบ้าสูบมาแล้วก็ยัง
ยัง
สงสาร
ยัง
มันเหลือมันเหลืออีกร้อยหนึ่งมันบอก
ยังติดต่อหอยตามเนาะ
เราสงสาร
แปดสิบ เลย
เออ
เอาน้ำเคี้ยวก่อนหน่อย
แม่ก็ยังว่าเราดีดีแท้ดีว่า
เอานี่ มันรุด
อะยัง ก็
ได้บ่เขาบ่
บ่เหลือร้อยเดียวได้บักอ้วนนะ
อืมก็ สร้างน้อยหกสิบบาทมาม่าซองก็เป็นแปดแล้วก็เอาน้ำ จบ
โอ้
หมดค่ะ
นั่งลงลูก จุดไผจุดมันลูกหลาเออ
ปาดโถ เอาหลังไปก็จะหายไปจากมือคุณนี่
หลังเอ้ย
คุณป้ายังไงอยู่
คุณป้าน่ะเป็นห่วงเป็นใย จักสิเฮ็ดแนวใดแหละมึงก็ คิดเอาหั้นแหละตั้งสติดีดี ได้ยินอยู่นี่อ้าเว้านะ
นี่ว่าอาว่าวนั่นทางไง
นอน
ยังบ่ได้ยินซ้ำอืม <laughs> มึงตั้งสติดีๆคุณป้าเป็นห่วงสงสารมึงสงสารอีแม่พร้อม
โดย
มันก็ไปคราวเดียวไปลายมือยังไง คุณป้ายังสงสาร
เนาะยังดูแลอยู่
ป้าครับขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะที่ชื่อเรียกน้องลัง
ป้าอย่าลืมน้องกรน้องน้ำน้องเทนน้องมินเด้อน้องโก้น่ะกินนมเก่งมากเลย
ขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้ง
คุณป้าครับ
ขอบคุณเลยให้อยู่ดี
ยังเหลือเด็กๆ
นมน่ะ มันมันกินมื้อละสองแพ็คไปแล้วน้องกรนะคุณป้า น้องเทนน้องน้ำกับพวกนี้พวกนี้แหละขนมตอนเย็นมาหนู ที่คุณป้าส่งค่ารถหนูน่ะมันจะไม่ส่งค่ารถหรอก จ่ายค่าขนมลูกนี่แหละ เพื่อเมื่อจะมือได้เนาะแม่
อืม โดย
ขอบคุณคุณป้ามากๆครับผม
ขอบคุณหลายๆที่ว่ายังติดต่อยหอยตาม
วันหน้านะครับคุณป้าจะเป็นพวก อาหารสดแล้วก็ไข่นะฮะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่า
บางหลังมันก็อยู่ผู้เดียวมันก็อดอยากแหน่อาหารก็ได้
ไข่มาม่าแล้วเนาะ
อืม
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 มันมักกินแบบนั้นแหละ
อ่า น้องหลังกันมาม่ากับเบิร์ดพี่น้อง่
ขอบคุณที
และไข่กับเบิร์ดเมื่อ
เมตตาน้องจีโน่น้องทิว
ตายเด้อ
น้องโตโน่ก็แบ่งมาให้น้องกินน้ำ
อ่า
อันนี้ก็บอกให้เอาขึ้นไปให้น้องนำแน่นี่
อันนี้น้องเทนน้องน้ำไม่เคยไปยุ่งเลยนะแม่
โดยแมนแมน
กินของไปของมัน เราก็ซื้อกินจ้า
ของในร้านนะไผอยากก็แม่นได้ซื้อ
แมนของของซื้อของขายเนาะ
ก็สิได้ให้ไอ้บักอ้วนเอาเมือให้ให้น้องแหน่ อันนี้นะ
โตโน่ก็แย่งกันกินของฝาก
เพราะว่าเด็กน้อยก็สามคนพู้อยู่ในเรือนนะ
อ่า
เด็กน้อยก็สามคนจีโน่ก็เอาเมือให้น้อง
โดยแมน
น้องเบลล่าที่ อันเป็นดาวนะพี่น้องดาวซินโดรมนะ
อ่า
มาอ้วนผู้มากินก็ไว้กินเองอันนี้
อ่า
เอาแต่ขนมน่ะ
เออเอาแต่ขนมเมือ
ขนมแบบนี้
แล้วละตัว
อืมอีแม่หั้นนะเนาะ อีแม่สิพาเมือส่งผัวบ่นี่
แม่นแล้วเปิดสิได้อยู่เมื่อส่งเปิดสิสิย่างเมื่อว่าซะ
อืม
ก็เมือส่งหั้นแหละ
โอ้ยเพิ่นเอาย่างเมื่อ
บ่บ่พาเมือส่งก็ช่าง ก็กินข้าวแลงซะก่อนแล้วว่าจั่งเมือส่งผัว
อืม
ก็เมือก็นอนนำผัวจักคราวก็จั่งมา
อืม
มันคำจากที่เมื่อบอก คำจากเมื่อบอกว่าได้ไหน
จัดให้เมียซะก่อน
เมื่อเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเมื่อเดี๋ยวนี้มื้อหน้าเมื่อไรก่อน
จั่งจัดให้เมียนะ มื้อนี้บ่จัดให้เมียบ่ ถ้าปิ้งกบน่ะลืมแล้ว
ยัง
ยัง <laughs>
ไม่อยู่เฮิง
มื้อหน้าจะกินอะไรง่ายนะมันมันของผีมันก็ยังใหม่ในระเบิดบุญกัน
บ่เป็นหยังดอก
อ่ามันก็เป็นอย่างเด้อ
อืม อืม ขนมมีแต่แซ่บๆ บิ๊กแบ็กนี่บอกไว้เลยว่า <sighs> บริษัทบิ๊กแบ็กน่าสิให้เราแหน่เนาะ เราโฆษณาให้นี่เนาะ
แม่น
อืม น่าสิส่งมาให้เราแหน่ บริษัทบิ๊กแบ็กนี่
เอามาแล้วลูก
แซ่บรสสาหร่าย
เออ
สูสองคนน่ะ สูก็สิบ่ให้กูกินนำเลยบ่
ไอ้โน่กับสิแบ่งน้องกินน้ำบ่ไม่ใช่น้องน่ะ
เอ้า กูเมื่อยนำสูเดะ
แม่น
บ่ บ่ต้องแบ่งดอกเอาเมือโลด
แซวเลยซื่อๆดอกคุณป้าเลย
ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
คุณหลายๆเด้ อ มา
หลายๆ
ขอบคุณทุก
มา
เด้อ
กำลังใจ
เลี้ยงมาเกียนจุ่มลูกจุ่มหลาน
อ่ะให้น้องลังขอบคุณมันคุณป้าทุกเผื่อ
อืมขอบคุณคุณป้าเด้อที่ว่ายังหักยังแพงน้องหลังอยู่
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณครับ
อืมขอบคุณหลายๆที่ว่าน้องหลังเป็นจังซี่ก็ยังบ่ได้ป้าได้ทิ้งพี่น้องก็
ที่ยังฮักยังแพง
อืมมันบอกว่าคุณป้าน้องหลังบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังฮักยังแพง
ยัง อืม อ่า
อย่าเฮ็ดให้คุณป้าเสียใจ อย่าเฮ็ดให้คุณป้าเสียความรู้สึก
โดย
พยายามทำตัวดีๆ ทำตัวน่าฮักน่าฮัก อย่าเป็นบ้าอีก พยายามควบคุมสติตัวเอง
โดย
เวลาทำดีก็จะเอามาเห็ด
อืม ก็แค่นั้นแล้ว คุณป้าเป็นห่วง
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะมันจะเด็กหน่อยทำเข้าบักเส้นยากว่ายาก
อ่า
ต้องคิดถึงอนาคตเจ้าของหั้นแหละ อย่าไปคิดถึงลาวอีแม่สอนน่ะ จักหน่อยก็ตายปะมึงแล้วก็แล้วดอก
จับจับนะจับจับ
เนาะแม่
โดย
อีแม่ก็ยื่นขึ้นยื่นขึ้น <laughs>
โดย
อ่ะเก็บลูกละ
เก็บโดดมาดิ
ไอ้น้องก็ไหวบอลเก่า
ขอบคุณหลายๆครับคุณจ้า
คุณยายลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย